หมู่บ้านที่เคยสงบสุขมาช้านานอย่างหมู่บ้านมออีแดง แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ป่าท้ายหมู่บ้าน มีเสียงร้องคำรามของเสือดังลั่นเข้ามาถึงในหมู่บ้าน เสียงร้องคำรามแบบนี้ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นเสือ แต่เสียงที่ได้ยินมันไม่น่าจะมีเสือเพียงแค่ตัวเดียว เพราะมันเหมือนกับว่าเสียงนั้นร้องคำรามเพื่อประกาศอาณาเขตของตน คงจะมีผู้บุกรุกเข้ามาเพราะมีเสียงต่อสู้กันเกิดขึ้นดังลั่นไปหมด แล้วไม่รู้ว่าเจ้าถิ่นนั่นมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ และผู้ที่บุกรุกนั่นมันก็มาจากไหนกันแน่ แต่ที่แน่ๆไม่มีใครเปิดประตูลุกออกมาดูหรือแม้กระทั่งจะส่งเสียงใดๆออกมาเพราะต่างก็กลัวเสือกันหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าลูกเด็กเล็กแดง ใครก็รู้ว่าเสือน่ะมันดุร้ายมาก แม้ว่าช่วงหลังๆมาจะไม่มีใครพบเจอเสือกันมานานมากแล้ว ในผืนป่าใกล้หมู่บ้าน ในอดีตที่ผ่านมานั้น ในหมู่บ้านเคยมีเสือออกมาอาละวาดฆ่าคนตายเป็นหลายศพ แต่สุดท้ายก็ถูกชาวบ้านช่วยกันตามฆ่าจนตาย เรื่องเสือนั่นก็เงียบหายไปนานมากแล้วด้วย และสัตว์ในผืนป่าบริเวณใกล้หมู่บ้าน ก็ไม่มีหลงเหลือให้ล่าได้อีก จนชาวบ้านที่เป็นพรานต้องหันไปประกอบอาชีพอื่นกันหมด การที่มีเสือเข้ามาต่อสู้และร้องคำรามเสียงดังลั่นป่า ก็เลยพาเอาชาวบ้านอกสั่นขวัญแขวนไปหมด ในสมัยก่อนนั้นหมู่บ้านนั้นยังเล็กอยู่มาก การที่จะมีเสือเข้ามานั้นเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะผืนป่านั้นยังอุดมสมบูรณ์อยู่มาก แต่เมื่อเวลาผ่านมานานวันเข้า ผู้คนก็เริ่มมีลูกมีหลานขยับขยายครอบครัวกันไป จนกลายเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ไปในที่สุด แล้วเสือจะมาจากที่ไหนกันเล่า รุ่งเช้าชาวบ้านก็พากันออกไปสำรวจบริเวณชายป่า พร้อมกับอาวุธ เช่นมีดพร้าและจอบเสียมที่พอจะมีและหากันได้ พรานเก่าสองสามคนก็มีปืนติดมือกันไปด้วย ภาพที่เห็นก็คือ มีกิ่งไม้ต้นไม้เล็กๆที่ล้มระเนระนาดไปหมด พร้อมกับรอยของเสือที่มีอยู่เต็มพื้นที่ ที่ลาบเป็นหน้ากองอยู่แถวนั้น ตามไม้ยืนต้นใหญ่ๆที่อยู่ใกล้ๆก็ยังมีร่องรอยกรงเล็บตะเกียกตะกายขีดข่วนไปเกือบทุกต้น ทุกคนแน่ใจว่าเป็นเสือจริงๆอย่างที่คิดไว้ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงถึงสองตัว หลังจากวันนั้นผ่านไปเป็นเดือน ที่ชาวบ้านผลัดเปลี่ยนกันเฝ้าเวรยามมาหลายวัน จนคิดว่าเสือคงจะพากันไปไกลแล้วหรือไม่ก็ไปถึงไหนต่อไหนแล้ว ก็เลยได้ยกเลิกการเฝ้าระวังไปในที่สุดแต่กลับมีเสียงดังเกิดขึ้นมาอีกครั้งในช่วงกลางดึกของค่ำคืนนั้น หลังจากที่ไม่มีเวรยามมาสามคืนแล้ว เสียงที่ได้ยินนั้นไม่ต่างกับครั้งแรกที่เกิดขึ้นมากนัก และชาวบ้านก็ไม่มีใครกล้าออกมาจากบ้านเหมือนเช่นเดิม เพราะว่าไม่ได้นัดหมายกันไว้ก่อนเหมือนช่วงที่อยู่เฝ้าเวรยาม เลยไม่มีใครกล้าออกไปตามใครก่อน แม้กระทั่งพรานเก่าๆสองสามคนนั่น เพราะว่ามันไม่ใช่เสือเพียงตัวเดียว ออกไปมีหวังได้ตายเปล่า ก็เลยทำได้แค่เพียงแค่ปล่อยมันต่อสู้อยู่แบบนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมง แล้วก็เงียบหายไปเหมือนครั้งแรกที่ผ่านมา รุ่งเช้าพอชาวบ้านพากันออกไปดู ก็พบสภาพป่าแถบนั้น ไม่ต่างอะไรกับเมื่อครั้งแรก แต่หนักหน่อยตรงที่ต้นไม้ที่ไม่น่าจะหักโค่นได้ง่ายๆ กลับหักล้มลงมาเหมือนกับว่ารับน้ำหนักและความรุนแรงของเสือที่ต่อสู้กันไม่ไหว ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้กับเสือธรรมดาเพียงแค่สองตัว เหตุการณ์ครั้งที่สองก็เลยต้องมีชาวบ้านมาอยู่เฝ้าเวรยามกันต่อไปอีก โดยที่จะมีครั้งที่สามอีกหรือไม่ก็ตาม แม้ว่าจะยังไม่มีชาวบ้านตกเป็นเหยื่อของเสือสองตัวนั่น การเฝ้าเวรยามอยู่ริมป่าเลยได้การนำของพรานเก่าในหมู่บ้าน ผลัดเปลี่ยนกันไปเฝ้าระวัง โดยมีการมัดห้างอยู่บนต้นไม้ที่สูงพอที่จะทำให้ชาวบ้านทุกคนนั้นปลอดภัย และจะใช้เพียงแค่ปืนสามกระบอกของพรานที่มีเท่านั้น ไม่มีการทำบ่วงหรือว่ากับดักอะไรไว้ เพราะกลัวว่าจะถูกกันเองซะก่อน เพราะว่าชาวบ้านไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งที่สองผ่านไปเกือบสองเดือน ที่ต้องนานถึงสองเดือนนั้นเข้าใจกันว่าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คงต้องบาดเจ็บกลับไปแน่เพราะครั้งที่สองมันรุนแรงมากกว่า คืนนั้นมันก็เหมือนกับทุกๆคืนที่ผ่านมา แต่ว่าช่วงกลางดึก กลับมีเสือตัวแรกโผล่ออกมาก่อน มันเดินออกมาจากในหมู่บ้าน ท่ามกลางสายตาของเวรยามที่อยู่บนนั่งห้างบนต้นไม้สองต้น ที่มีคนเฝ้าระวังอยู่ถึงเจ็ดคนด้วยกัน ต่างก็พากันแปลกใจว่าเสือนั้นมาจากไหนที่ในหมู่บ้านนั่น มันเดินเลยนั่งห้างออกไปเกือบสิบวา และยืนนิ่งเหมือนจะรอให้เสืออีกตัวนั้นมาหา หรือไม่ก็อาจจะรู้ล่วงหน้าว่าเสืออีกตัวกำลังจะมา แล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆ ช่วงเวลาไม่นานมากนัก ก็มีเสืออีกตัวเยื้องย่างออกมาจากความมืดด้านในของป่า สังเกตลักษณะของเสือตัวที่เข้ามาใหม่จะดูผอมเล็กกว่าตัวแรกเล็กน้อย แต่ว่าพละกำลังคงจะไม่ต่างกันมากมายนัก ไม่อย่างนั้นคงไม่สามารถที่จะสู้กันได้ถึงสองครั้ง การเผชิญหน้าทำให้ทั้งคู่นั้นเริ่มส่งเสียงร้องคำราม พลังเสียงนั่นมันต่างกับเสียงของเสือทั่วไปแน่ๆ เพราะว่ามันดังจนแสบแก้วหู จนรู้สึกว่าแก้วหูนั้นจะแตก จนต้องเอามือนั้นปิดหูกันเลยทีเดียว ก่อนที่เสือทั้งสองจะพุ่งกระโจนเข้าใส่กันแบบพัลวัน จนเกิดเป็นฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วจนแทบจะมองอะไรไม่เห็น แม้ว่าแสงจันทร์จะสว่างไสวส่องลงมาแบบเป็นใจ ทั้งกรงเล็บและคมเขี้ยว ที่ตะปบและกัดกระชากสะบัดเหวี่ยงกันไปมาอย่างรุนแรง จนหลายครั้งอีกฝ่ายกระเด็นไปประทะกับต้นไม้ใหญ่เสียงดังสนั่น แต่กลับไม่พบว่าเสือทั้งสองตัวนั้นมีบาดแผลเกิดขึ้นแต่อย่างใด ทุกคนที่พากันเฝ้ามองอยู่ต่างก็พากันแปลกใจกับเสือสองตัวนั้น รวมแม้กระทั่งพรานที่อยู่ด้วยกัน แต่พรานเก่ากลับบอกว่า มันน่าจะเป็นเสือสมิงเสียมากกว่า เพราะว่าทั้งคู่นั้น ไม่พบว่ามีบาดแผลหรือรอยคมเขี้ยวกันทั้งคู่ น่าจะเกิดจากความที่หนังเหนียว พุ่มไม้ต้นไม้ที่ไม่ใหญ่มากนัก หักล้มระเนระนาดไปหมด พรานที่อยู่บนนั่งห้าง ต้องการให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นอ่อนแรงลง จะได้ยิงซ้ำด้วยปืนทันที แต่กับสิ่งที่เห็นนั่น ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ากระสุนปืนจะสามารถทำอะไรมันได้มากน้อยแค่ไหน แต่ยังไงเสียก็คงต้องยิงเพื่อให้รู้ว่ามันมีชาวบ้านนั้นเฝ้ามองอยู่ อย่าได้คิดเข้ามาสร้างความเดือดร้อนในหมู่บ้านเด็ดขาด ไอ้ตัวที่เห็นว่ามาทีหลัง เริ่มจะดูอ่อนแรงลงเข้าไปทุกที ซึ่งท่าทางดูแล้วไม่น่าจะสู้ได้เลย แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาสองครั้งนั้น คงจะดึงดันอยากเอาชนะให้ได้นั่นเอง หรือไม่ก็อาจจะอยากเข้ามากินคนในหมู่บ้าน แต่กลับต้องมาเจอกับเสืออีกตัวเข้า แม้จะไม่รู้ว่ามันออกมาจากหมู่บ้านได้ยังไง แต่ก็คงจะไม่ยอมให้ผู้บุกรุกที่ล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตของตน สามารถผ่านเข้าไปในหมู่บ้านได้ ก็เลยต้องมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น สุดท้ายไอ้ตัวที่บุกรุก ก็เริ่มที่จะอ่อนแรงลงเต็มที หลังจากที่เฝ้าดูอยู่นาน สุดท้ายพรานที่อยู่บนหน้าห้างก็ยกปืนขึ้น แล้วก็ยิงเข้าไปที่เบ้าหูของเสือตัวนั้นทันที เพื่อจะเป็นการเปิดทวารก่อนเพราะท่าทางมันจะหนังเหนียว กระสุนปืนนั้นพุ่งเข้าไปที่รูหู อย่างแม่นยำจนไอ้เสือตัวนั้นมันร้องลั่นเสียงหลง ถึงกับเซถลาเอียงไปเอียงมา แล้วก็ล้มลงดิ้นพล่าน เพียงชั่วพริบตาเท่านั้นเสืออีกตัวก็พุ่งกระโจนเข้าขย่ำอย่างไม่ยั้ง เลือดสดๆพุ่งกระจาย ออกทั้งรูหูและรอยคมเขี้ยวที่ถูกกัดขย่ำ ไม่มีแม้แต่เสียงร้องด้วยความเจ็บปวด จนจู่ๆร่างของมันก็กลับกลายเป็นชายแก่ ไปต่อหน้าต่อตาของเสืออีกตัวที่ยืนจ้องมองอยู่ใกล้ๆและสายตาของชาวบ้านทุกคนที่อยู่บนนั่งห้าง ท่ามกลางความตกตะลึงจนทำอะไรกันไม่ถูก ปล่อยให้เสืออีกตัวนั่น เดินย้อนกลับเข้าหมู่บ้านแล้วก็หายไปในที่สุด ทิ้งร่างของชายแก่ไร้ลมหายใจไว้ตรงนั้นเอง รุ่งเช้าจึงได้ยอมลงจากนั่งห้างกัน เพราะยังไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก แต่ว่าร่างของชายแก่นั่นก็ยังคงนอนแน่นิ่งอยู่ที่เดิม สังเกตจากรอยสัก ที่มีอยู่ทั่วตัวคงจะเป็นคนที่มีวิชาอาคม แล้วก็นึกถึงพ่อเฒ่าในหมู่บ้านขึ้นมา ที่มีรอยสักอยู่ที่คอหอยเหมือนกับคนที่ตายไม่มีผิดเพี้ยน ซึ่งเป็นที่รู้กันในหมู่ของคนมีอาคม ว่านั่นมันเป็นรอยสักครู ซึ่งแต่ละครูรอยสักจะไม่เหมือนกัน เมื่อพากันไปถามแกก็ไม่พูดไม่จาอะไรและไม่บอกอะไรด้วย แต่ก็พอจะเดาได้ว่า แกน่าจะเป็นศิษย์ร่วมครูกับเสือสมิงตัวนั้น และแกก็คงจะมีวิชาอาคมเช่นเดียวกันนั่น แต่ก็ไม่มีใครอยากจะซักไซ้แกมากมายนัก แกก็คงจะทำเพื่อปกป้องลูกหลานในหมู่บ้านนั่นเอง ต่อมาก็เพียงแค่เล่ากันปากต่อปาก สืบมาจนถึงทุกวันนี้ในหมู่บ้านมออีแดง